สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ 101 ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะครับก็นะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือเพจนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับเพจทำกี่เพจก็หายนะครับ ดังนั้นนี่ก็นะครับติดตามที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ เรามีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับพิธียกยอดนะครับ มหาเจดีย์กลางน้ำนะครับ ซึ่งก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับบรรดาลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยนะครับ เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ต่อแถวนะครับรอคิวนะครับ รับแจกวัตถุมงคลจากมือหลวงพ่อ นะครับ ซึ่ง มหาเจดีย์กลางน้ำเนี่ยนะครับใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับกำลังก่อสร้างนะครับ อีกไม่นานนะครับ คงจะแล้วเสร็จนะครับ ก็คงจะต้องนะครับ ใช้ปัจจัยอีกนะครับ ดังนั้นนี่ท่านใดที่นะครับสนใจร่วมบุญ นะครับ เราก็จะขึ้น นะครับหมายเลขบัญชีของวัดห้วยด้วนนะครับ เพื่อ นะครับ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำร่วมกับหลวงพ่อนะครับ ท่านตั้งใจสร้างมากนะครับ ลูกศิษย์ ใกล้ชิดบอกว่านะครับท่าน นะครับเพียรมานั่ง มองนะครับทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ เวลามีพิธีใหญ่ๆเนี่ย นะครับ ท่านจะ นั่งมองแล้วก็นะครับน้ำตาไหลเลยนะครับเพราะแต่ละครั้งที่ มีพิธีเนี่ย เจดีย์มหาเจดีย์กลางน้ำเนี่ยนะครับก็จะ เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับใกล้จะเสร็จ ขึ้นเรื่อยๆนะครับสวยงามขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านก็จะมองนะครับแล้วก็น้ำตาไหลนะครับซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่เห็นภาพตรงนั้นนี่นะครับกลั้นน้ำตาไม่อยู่กันทีเดียว นะครับ เนี่ยครับถือว่าเป็นมหาบุญนะครับ สร้างไว้ นะครับ เพื่อให้ นะครับเราลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ นะครับ เคารพสักการะกราบไหว้นะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยจะมีนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อยู่ด้วยนะครับประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับดังนั้นนี่นะครับเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดนครสวรรค์เลยทีเดียว นะครับ ท่านใดที่นะครับไปนครสวรรค์เนี่ยนะครับจะต้องแวะเยี่ยมชมนะครับมหาเจดีย์กลางน้ำที่วัดห้วยด้วนอย่างแน่นอน นะครับลองคิดดูนะครับ ว่านะครับ เมื่อ ย้อนหลังเข้าไปสัก10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ มีเกจิอาจารย์ท่านใดบ้างนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ นะครับ ตอนนี้ก็นะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลักๆนะครับ แต่ก็ที่เห็นก็จะมีออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะให้นะครับลูกศิษย์ลูกหาครับได้บูชาโดยทั่วถึงกันนะครับเพราะไม่งั้นนี่ผมบอกเลยว่าราคาจับต้องไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าสร้างน้อยนะครับ แต่บางทีสร้างเยอะไปนะครับ หลายท่านก็นะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับคนที่นะครับศรัทธาใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่รู้จักพระเครื่องมาก่อนเนี่ยนะครับ100 200ก็แพงนะครับสำหรับเขาเนี่ยนะครับการที่จะหามาบูชาเนี่ยนะครับดังนั้นนี่นะครับหลายๆท่านที่ทักผมมาเนี่ย นะครับ มาบูชาเหรียญใหม่ๆเนี่ยก็บูชาไปนะครับขอให้แท้นะครับให้หลวงพ่อปลุกเสกเนี่ยเขาดีใจนะครับบางทีผมแถมให้ไปเนี่ยโอ้โหดีใจมากเลยนะครับดังนั้นนี่ นะครับ หลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับที่โด่งดังอยู่ตอนนี้ ก็ยอมรับว่ามีโปรโมทอยู่แน่นอนนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ลงทุนในการสร้างเหรียญเนี่ยนะครับก็ต้องโปรโมทอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เหรียญนะครับจำหน่ายได้นะครับแต่ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดจริงๆนะครับจะรู้เลยนะครับถ้าได้ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อแล้วจะรู้เลยว่าพุทธคุณสูงแล้วก็มีประสบการณ์ นะครับสามารถ นะครับเปลี่ยน ชีวิตได้นะครับผมคนหนึ่งครับอันนี้ผม ยอมรับเลยนะครับว่าหลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับหลังจากที่ไปกราบไหว้นะครับ ก็ยิ่งมั่นใจเลยนะครับเพราะวันที่ไปกราบไหว้เนี่ยนะครับมีอะไรที่นะครับ เกินความคาดหมายนะครับเซอร์ไพรส์นะครับเยอะมากนะครับ ตั้งแต่บูชาหลวงพ่อท่านมาเนี่ยนะครับก็จะ มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ นะครับลูกค้าก็ยังทักมานะครับเศรษฐกิจแบบนี้นี่หลายๆคนเนี่ยนะครับที่อยู่ในวงการเดียวกันในบนอุบเลยนะครับแบบไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ผมยังมีลูกค้าทักเข้ามานะครับ ซึ่งก็นะครับทางร้านของเราเนี่ยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับท่านใดที่สนใจทักมาได้เลยนะครับแล้วก็นะครับเชิญนะครับรับชมนะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับท้ายคลิปได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดหมอนะครับรุ่นพญาปราบ นะครับ ใบทรงปีกุ้งนะครับ ขนาด5นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ9นิ้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ จำนวนการสร้างนะครับเพียง300เล่มเท่านั้นนะครับ มีหมายเลขนะครับ ทุกเล่มนะครับ ต่อโค้ดนะครับพปม.นะครับ ชัดเจนนะครับด้านและฝักเนี่ยนะครับทำจากไม้สลาลังเก่าอายุ นะครับเกือบ100 ปีเลยนะครับเพื่อน นะครับ ลายมีดเนี่ยจะตอกอักขระเลขยัน นะครับ เป็นแบบของยันครูนะครับหลวงปู่เทศวัดสาทะเลนั่นเองนะครับ ปลุกเสกด้วยพระคาถานะครับตามตำราแบบของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ก็ถือว่านะครับมีความโดดเด่นนะครับรูปลักษณ์เนี่ยในแบบของหลวงปู่บุญมี นะครับวัดเขาสมคร ลายตอกมีดนะครับเป็นแบบของหลวงปู่เทศวัดสาทะเลนะครับส่วนการปลุกเสกเนี่ย นะครับ เป็นพระคาถาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ปัจจุบันนะครับหายากแล้วนะครับผมบอกเลยว่านานๆนะครับจะนะครับมีโอกาสนะครับรับเข้ามาทีนะครับดังนั้นนี่นะครับท่านที่สนใจนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่นะครับวัดสร้างเองนะครับ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดวาระพิเศษนะครับรุ่นหอระฆังปี 60 นะครับ แต่อยู่นี้ก็นะครับจะเป็นขนาดสาลิกา นะครับ 1.5 นิ้วนะครับเราก็สร้างเพียง500 เล่มเท่านั้นนะครับ ตอกลายนะครับเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระได้แกนสวยงามเข้มขลังเลยนะครับต่อโค้ดระฆัง นะครับ แล้วก็นะครับหมายเลขชัดเจนนะครับซึ่งเล่มนี้นี่นะครับเป็นเลข2หลักนะครับนั่นก็คือหมายเลข18นะครับ ผลรวมเป็น9นะครับก็ถือว่า เป็นมงคลสูงสุดเลยนะครับ ปลุกเสกนะครับ4วาระกับอีก1ไตรมาสเลยนะครับสำหรับปี60นะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับของปี60ที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับ รวมถึงเสาร์ห้าปี60ด้วยนะครับ ท่านใดที่หามีดเสาร์ห้าปี60ไม่ได้นะครับเพราะว่าหายากแล้วก็ราคาสูง หรือนะครับหามีดไตรมาสปี60ไม่ได้นะครับเพราะว่าหายากแล้วก็ราคาสูง นะครับเล่มนี้นะครับหอระฆังปี60เล่มเดียวจบทุก พิธีนะครับประสบการณ์ไม่ต้องห่วงนะครับมาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้นะครับ มีดเนี่ยจะมีรอย ลงเหล็กจานด้วยนะครับ นะครับ ด้านฝักเนี่ยทำจากไม้ประดู่ นะครับสลาลังเก่า นะครับซึ่งนะครับ ถือว่ามีความ นะครับเข้มขลังมากๆนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับของดีปีลึกนะครับพิธีใหญ่ สุดๆเนี่ยนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดขนาดสาลิกา 1.5 นิ้วนะครับ ฉลองหอระฆังปี 63 ใบจะเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบ นะครับ แล้วก็อักขระ เลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ด สำเร็จ แล้วก็นะครับ หมายเลขทุกเล่มนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ 1,500 เล่มนะครับ ปลุกเสก7วาระสำคัญเลยนะครับ7วาระใหญ่ๆเลยนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามเข้มขลัง นะครับผม รูปลักษณ์ถือว่าสวยงามนะครับแหมจะเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับ มีดรุ่นนี้ถือว่านะครับ มวลสารเข้มขลัง นะครับปลุกเสกพิธีดีนะครับ7วาระเลยนะครับสำหรับมีดสาริกาฉลองระฆังปี63นะครับ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านที่นะครับสนใจที่จะอยากได้นะครับของแรง นะครับพุทธคุณสูงนะครับใบเป็นพิจารณากฐานเนี่ย นะครับถ้าหาไม่ได้นะครับรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างออกมาได้ดีแล้วก็นะครับประสบการณ์ดีมากนะครับ เล่มเล็กๆนะครับพกพาสะดวกด้วยนะครับผู้หญิงนะครับพกได้ใส่กระเป๋าได้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด9นิ้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับ เป็นมีดขนาด9นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ16นิ้วนะครับเขาเรียกว่ามีดควานช้างนั่นเองนะครับ ตอกลายกรงจักรนารายณ์นะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ ลายนี้ถือว่าเป็นลายที่นิยมนะครับนี่เลยนะครับ กรงจักรนารายณ์นะครับ นี่เลยนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ ต่อโค้ดพัดร้อยนะครับชัดเจนนะครับเป็นมีดออกปี64นะครับเพื่อนๆนะครับ ด้ามและฝักนะครับทำจากไม้สลาลังเก่านะครับอายุ นับร้อยปีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นศาลาหลังเก่าที่นะครับพระอริยสงฆ์นะครับอย่างหลวงพ่อพัดท่านก็ได้ใช้ นะครับทำสังฆกรรมมายาวนานนั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีด9นิ้วเนี่ยแทบจะไม่เข้ามาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่านะครับผมนะครับไปแย่งมาได้นะครับก็คือเข้ามานะครับ10เล่มนะครับ ซึ่งก็มีคนที่เขาเก็บไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามีด9นิ้วของปี65เนี่ยนะครับ มีคนสั่งไว้นะครับแต่หาไม่ได้นะครับเพราะว่าช่างไม่ยอมตีส่งนั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นมีด ปี64นะครับก็ นะครับมีนะครับ ท่านที่เก็บไว้นะครับก็เอามานะครับ ให้หลวงพ่อท่านเสกอีกรอบนะครับเพื่อจะแบ่งให้บูชานะครับมาทั้งหมด10เล่มนะครับผมก็ บอกตรงเลยครับไปแย่งมาได้ทั้งหมด4เล่มนะครับปิดไปแล้ว1เหลือ3นะครับ ราคาเบาๆนะครับผมบอกเลยนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นี่นะครับราคาเบาๆนะครับบวกกับบางๆนะครับ ใครสนใจมีดควานช้างมีด9นิ้วนะครับ สายนี้นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับดังนั้นนี่มีดควานช้าง หรือมีดใหญ่ของสายวัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของดี นะครับ แล้วก็หายากนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดสาลิกานะครับ 1.5 นิ้วนะครับ เห็นอยู่นี้ก็นะครับใบ 1.5 นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ3นิ้วเท่านั้นนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ แล้วก็อักขระ นะครับเลขยันสวยงามเข้มขลังนะครับ ตอกโคดพัด101ที่ปลายมีดฝั่งนี้นะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้สลาหลังเก่านะครับอายุนะครับ ร่วมร้อยปีเลยนะครับ แกะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ แหมสามกษัตริย์ ยกคิ้วนะครับ มีดสาริกาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสร้างน้อยนะครับเพราะว่าสร้างยากนั่นเองนะครับ แต่อย่างปี65เนี่ยนะครับก็พอที่จะ มีออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตอนนี้มีดเล็กๆเนี่ยนะครับมีความต้องการเยอะนะครับเพราะว่าพกสะดวกนะครับผู้หญิงนะครับก็พกใส่กระเป๋าได้นะครับกระเป๋าสะพายนะครับ ดังนั้นนี่นะครับ ราคาจึงไม่แรงเท่าไหร่นะครับราคาเบาๆนะครับสนใจนะครับถ้าสนใจมีดสาริกานะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับปี65แม้สามกษัตริย์ยกคิ้วแบบนี้นะครับก็นะครับทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด 2.5 นิ้วนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับออกปี65นะครับ เล่มนี้นะครับถือว่านะครับสภาพสวยงามเลยนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ต่อโค้ดพัด101ที่ปลายมีดนะครับชัดเจนนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาหลังเก่านะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดมวลสาร100 ปีใบเหล็กน้ำพีนะครับ ซึ่ง ตามตำรามีดหมอเนี่ยนะครับ ถ้านะครับมีดหมอ รุ่นนั้นนี่ถ้าเป็นใบเหล็กน้ำพีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่นะครับเป็นรุ่นที่ นะครับสร้าง ตามนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังนะครับรุ่นแรกที่โด่งดังก็คือนะครับมีด8รอบปี60นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์นะครับในสายนี้เขารู้กันนะครับผู้สร้างก็คือคุณเก่งพึ่งดินนะครับซึ่งนะครับ คุณเก่งพึ่งดินเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะสร้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนั่นเองนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดนะครับมวลสาร100 ปีเนี่ย รุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับมวลสารจัดเต็มไม่แพ้รุ่นแรกนะครับ มีดใหม่ๆเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับราคาบวกกันตั้งแต่เป็นใบจอง นะครับซึ่งตอนนี้นี่นะครับหายากแล้วนะครับ ด้ามเนี่ยนะครับจะเป็นนะครับ เป็นโลหะหล่อนะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็เหลืออยู่3เล่มนะครับในซีนเดิมนะครับ ข้างในก็จะเป็นนะครับ เหล็กยอดเจดีย์นั่นเองนะครับมวลสาร นะครับแล้วก็นะครับด้ามเนี่ย นะครับเป็นด้ามโลหะนะครับฝักเนี่ยนะครับฝักจะเป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะไปลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นด้ามเจดีย์ เปล่าๆนะครับหรือด้ามเจดีย์ลงยา นะครับซึ่งจำนวนการสร้างนะครับ ไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับ ปลุกเสกยาวนานนะครับตั้งแต่เป็นมวลสารนะครับเข้าหลายพิธีนะครับเหล็กน้ำพีเนื้อดีนะครับจากอุตรดิตถ์นะครับ การจะ ไป นำเหล็ก น้ำพีขึ้นมานะครับตีเป็นมีดหมอเนี่ยต้องนะครับต้องไปบวงสรวงเลยนะครับต้องขอนะครับเพราะว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเป็นธาตุอาถรรพ์ที่นะครับมีเทวดาปกปักรักษาอยู่นะครับดังนั้นนี่การจะนำมาใช้นี่ต้องทำให้ถูกต้องตามพิธีกรรมนะครับ เหล็กน้ำพีเนี่ยถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่นะครับเป็นรองเฉพาะเหล็กไหลเท่านั้นนะครับดังนั้นนี่ความศักดิ์สิทธิ์นะครับมีในตัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอย่า เกิดศรัทธาตอนพระแพงนะครับอย่ารอให้วัตถุมงคลนะครับแพงก่อนนะครับตามรุ่นแรกไปเนี่ยนะครับและตอนนั้นค่อยวิ่งหานะครับตอนนี้นี่นะครับ ราคาถือว่าจับต้องได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ3เล่มเท่านั้นนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกานะครับพยานเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี 61 นั่นเอง นะครับซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็นะครับสภาพถือว่าสวยงามเลยนะครับมีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่นักสะสมลูกศิษย์ลูกหานะครับเสาะแสวงหามาใช้กันนะครับรวมทั้งตัวผมเองผมก็พกรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบนะครับ เนื้อของเหล็กก็จะประมาณนี้นะครับ อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับต่อโค้ดพอพาน นะครับรัศมีตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับ หมายเลขนี่นะครับ เล่มนี้ถือว่าหมายเลขต้นๆเลยนะครับหมายเลข79นะครับ นี่นะครับมีความสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแหมจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับปัจจุบันก็นะครับ ของเก๊มีออกมานะครับแต่ยังห่างมากนะครับแล้วก็พบเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แต่ปัจจุบันของจริงก็หายากมากๆนะครับแทบจะไม่พบเจอเลยแล้วก็ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับเป็นมีดที่มีประสบการณ์มากที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับไม่แพ้รุ่นใดเลยนะครับแล้วก็ นิยมแน่นอนนะครับอนาคตเนี่ยนะครับราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับดังนั้นท่านใดที่สนใจนะครับราคาแบ่งปันนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดนะครับพญาเหล็กอถรรพ์นะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ 5 นิ้วนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยงามเข้มขลังนะครับ มีดพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นมีดวาระพิเศษที่วัดสร้างเองเลยนะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียง 533 เล่มเท่านั้นนะครับ แหมนะครับแล้วก็นะครับรูปลักษณ์ของมีดเนี่ยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณได้สวยงามแล้วก็เข้มขลังมากนะครับถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ สูงมากๆนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็นะครับชื่นชอบเป็นพิเศษเช่นกันนะครับพกติดตัวไปนะครับแต่ผมจะพกเป็นขนาดสาริกาเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับมีดรุ่นนี้เนี่ยนะครับ การสร้างเนี่ยนะครับกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับเนื่องจากนะครับวัตถุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย นะครับล้วนแต่นะครับเป็นของแรงของเฮี้ยนทั้งนั้นเลย นะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เรียกได้ว่านะครับรู้ดีนะครับแล้วก็ผู้ที่นำไปใช้เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่ได้รับประสบการณ์ดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมต่างๆนะครับ ใครที่หามีดของหลวงพ่อเดิมนะครับใช้ไม่ได้นะครับไม่กล้าเช่านะครับก็ลองนะครับพญาเหล็กฐานรุ่นแรกรุ่นนี้เนี่ยนะครับถือว่านะครับใช้แทนกันได้เลยนะครับก็ไม่ได้บอกนะครับว่าพุทธคุณจะสูงเทียบเท่าของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่นะครับ พุทธคุณสูงเพียงพอที่เราจะพึ่งพาพุทธคุณได้แน่นอน นะครับ ของดีปีลึกนะครับ ถือว่าเป็นตำนานอีกรุ่นเลยนะครับประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดๆเลยนะครับของวัดห้วยด้วนนะครับ ใครมีก็ถือว่าสุดๆนะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับต้องการจะร่วมสนุกกับเรานะครับก็คือนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาเยอะๆนะครับ1คอมเมนต์1สิทธิ์นะครับคอมเมนต์เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็นะครับสำหรับลูกค้าก็ นะครับที่เช่าหาวัตถุมงคลก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ วันอาทิตย์ที่3กรกฎาคมเนี่ยนะครับเราก็จะมีการจัดรางวัลรอบแรกนะครับน่าจะมีสัก10รางวัลก่อนนะครับเพื่อนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพื่อร่วมเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อร่วมกัน นะครับ ชมคลิปจบแล้วนะครับก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน